Bolden Combat Five Blackout นะครับ ซึ่งเป็นเกม ที่จริง ของ Play Store เนี่ย เขาลง ผมก็เลยมาลองเล่นกันครับ โอ้เกมนี้ราคาร้อย ซื้อบางเกมผมก็ อยากเล่นก็มาเล่นเลยนะ ก็ แนวยิงปืน F เอฟ พี เอส นะครับ ซึ่ง ผมน้ำนะภาคเนี้ย ภาคห้าเนี่ย ภาคสี่ยังไม่เคยเล่นไปแล้วแต่ก็ไม่รู้โหลดไงโหลด ไม่น่าโหลด ไป ครับ ก็เสียงไม่ดังเลย ก็จะมีเก็บปืนได้ด้วยมีปืนทองมีปืนออกใหม่ เกมเขาว่า ถ้าคนเล่นฟรี นะครับแต่แต่ความจำต้องเยอะนะ บอกมันใช้ความจำเยอะอยู่กับหัวนะผม ใส่ยุ อายุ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  ใส่แม่งสิบห้าเนี่ย เออช่างมันเถอะป้า ทำภารกิจ แต่ว่าถ้าเล่นเนี่ยก็เล่น กดกอไปแล้วกันเก็บนะนะ ก็คือยิง อุ้ย มาดิหนูออกมา ออกมาหนู ตึ้งกระตุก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  เออไม่ตายเฮ้ยไม่ตายอ่ะ กระเด็นเลย เกมถ่ายเกมมันกระตุกครับ ไปไหนเก็บปืน ไม่ เยี่ยมเก็บอัพ เป็นปืนละเป็นปืนละ
Strike two to Monarch. Target eliminated. Confirm extraction location. Hold up.
วน นี่ต้องกดด้วยครับผม
Let's go.
Let's go บาย อ่าเดี๋ยวได้ยิงเดี๋ยวได้ขี่เรือแน่ครับผม บอกว่า ไม่ตายเฮ้ยกระโดด ไม่เดียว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  ออกมาเฮ้ยหนูออก มาให้หนู ออกมาไหมหนูเออเออ เออเออยิงยิงยิง
Strike two, this is Monarch. Advance to extraction point B. Over.
มือแรงเยอะ นี่ แรงมากผมยิงนัดเดียวนี่ ต้องขี้ครับปัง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  กระเด็นเลย เออเออเพชรฆาต ปืน อะไรมันนี่ปืนทองเราเก็บไว้หรือไม่มีแล้ว เอ้ยมันกระตุกมันยิงไม่โดน เออ โอ้ท่าตายครับโอ้โห โอ้ยเรือเรือเรือ เรือเรือมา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  มาทำไมเฮ้ยมาทำไมเฮ้ย มึงยิงไม่โดนวะ กูเนี่ยยิงไม่โดนมึงไม่ได้มึงยิงไม่โดนกูหรอก เราไปแล้วอุ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยแรงชีวิตเหลือน้อยนะที่กำบังด่วน ตายปะ ไป แรงจะมันแน่ มันแน่ครับ
Let's get out of here.
ก็กระสุนไม่มันหมดครับยิงอย่างเดียว ยิงเรือก่อนออกไป มาดิมามาเออ เครื่องบินเนี่ยตัวดีเลย ยิงแม่งเข้าไปเนี่ยได้เปรียบสุด ยิงเรือยิงเรือมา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 เออ มามามา มามา โอ้ย มึงจะมึงจะเลี้ยวเป็น <laughs> ความความเสียทีแล้ววะ เสียทีแล้วโอ้ย ยังยังไม่จบยังไม่จบเพชรจะฆ่าเลยหนู เพชรจะฆ่าอ๋อหมุนหมุนหมุนยิงแม่งเข้าไปอ่ะ ไม่เป็นไร โอ้ย เออ โอ้ย ยิงแม่งเลยครับ ไม่เคยอ่านก็อ่านเองครับผม เกียรแปร ยิงต้องยิงเครื่องบิน ดูมันยิงโอ้โหยิงกลางกลางเอาอีก ยิงไม่ตายนะเนี่ยดูดิ ทางสุดเนี่ยทางสุด ถ้ายิงโดนจะเป็นตัว X ขึ้น อะไรมันชี้เงี้ยอุ้ย จะตายโอ้ ตายไอ้หนูอย่าได้มาไอ้หนูไปซะยิงไม่ตายเหรอยิงไม่ตายเหรอ โอ้ยเละ อ่าภารกิจสำเร็จแล้ว เนี่ย ได้ทอง ก็จะมีปืนที่ซื้อมีปืนมีหน่วยบอกกับเสียงเนี่ยปลดล็อกปืนอะไร บอกปืนมันแรงยิงแล้วเดี๋ยวจะตาย ตืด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  ก็จะมีหน่วยเราเล่นมีหน่วยที่ จบ กัน เอา เกีย ลงเฟซนะครับ ลง G บวก แต่มันช้ามาก ช้าจริงๆ ไม่เน็ตไม่เต็มนะครับ ไม่มีชื่อด้วย เฮ้ยตั้งชื่อตั้งชื่อตั้งชื่อ ไปวะ มา เอ้า พี ที อะไร เนี่ยไป โบเดนคอมแบทบอย แบ็กเอาครับ เรียนแล้วกันเพราะมันก็จะจบแล้วมันก็เจ็ด ลงได้สูงสุดก็สิบห้า เอาไม่เชื่อ เงียบ เล่นกันแล้วก็มีปืนให้เราไปเปลี่ยนนะครับอะไรงวยระบบ แล้วแต่ คนลาดตระเวนครับผมเปลี่ยนไปข้างหน้าเองก็ได้ เรื่องนี้ครับ มีหลายข้อหานี่ก็ มันก็ต้องเลื่อนอีกสนับสนุน นี่ก็เล่น กับบุกจมก็มีสกิลให้เราอัพได้ด้วย เหมือนกับ ปืนก็เปลี่ยนได้ครับ แต่งปืนได้ด้วยโหดมากล่ะแต่มาเล่นยากแค่นั้นแหละ เดี๋ยวเราสองต่ออะไรเรา มาเล่นเลยนะ ผลจุดโจมหมดครับ ดึงตาตื่นไป เสียนะครับเนี่ยนะรอข้างบนนะครับ เสียด้วยเสีย สามเรียบร้อย ด้วยโนจิ เพียงวันแรกเปิดการประชุมนานาชาติเรื่องภัยทางไซเบอร์ ต้องตกอยู่ในความโกลาหลจำนวนผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บยังไม่สามารถต้น ชี้ว่าเกิดความเสียหายอย่างหนักไปทั่ว โอ้ย หนุกอะก็หนุกอยู่อะแต่มันยากครับแม่งบังคับยากมากครับ มันจะเกี่ยว อ่ากูนี่งงเอาเอาเอา เดินตามครับเดินตามมาครับยังไม่ปืนครับยังไม่ปืนครับ เงียบไอ้นี่เราจะจัดนะไอ้นี่นี่ที่มันถือปืนนี่เนี่ย เฮ้ย เราต้องกดช่วยเป็นครับ อุ้ย โหละ โอ้ย ทำไรเฮ้ยทำไรเฮ้ยทำไรเฮ้ย ไอ้หนูเออ เปิดมา เฮ้ยหยุดไปจบ ยิงแม่งก่อนเลยครับยิงแม่งก่อนเลยครับอ๋อ อ๋อฆ่าแม่งตาย อู้ต้องยิงระเบิดได้ มีคิดได้เก็บด้วยครับอือเออ เก็บคิด คิดแยกคู่ไม่ได้ ไป มันก็มีคนอยู่นี่ยิงแม่งก่อนเลยครับอือ เออปรับ หมดติดเขียว ไอ้นี่ยิงยังไงของยิงยังไงของมึงวะ เฮ้ยตกทำอย่างนี้เหรอเฮ้ย นั่นไง โอ้โหกาดนะครับผมนี่กาดนะครับ ผมนี่ผมนี่หลบหลังเสายิงครับ มามามา ลุกมาจะยิงขึ้นมาทำไมมีโผล่โผล่เลย ไอ้นี่เอ้ยโอ้ โอ้ยทำไรอ่ะ ไอ้นุ่ม ไอ้นี่โหจังเลย มันกระตุกนะครับเนี่ยถ่ายไม่รู้เอา ทำอะไรของมึงเนี่ยเพชรฆาตนะผม เฮ้ยไม่มืดเฮ้ย เฮ้ยไม่มืดเฮ้ย มืดเฮ้ยเฮ้ยโดนขาเออเออเออ เฮ้ยไม่ตายเหรอเฮ้ยเอาอ้อ โอ้โหจัง วะโลไหมมึงยิงมึงยิงแม่นไหมเนี่ยเออ นักแม่นปืนนะผม นี่โหดจังโหดจังเลย ยิงหัว ไอ้ก็นี่ไม่ได้ ไอ้ยิงกับยิงกับแม่นจังเลย
Think that's the last of them.
ไหนวะ อ๋อมีค่อยชี้ไปด้วย อย่างนี้เหรออย่างนี้
Thanks.
อืมทองแดงไม่ได้ เขาหาโอ้โหไม่อันนี้ด้วย แล้วบุรุษนะ เยี่ยมแพ็กออกเฉย ก็ดี ประตูบดีนะ เดี๋ยวเปิดกล่องเลยนะ นะว่าได้กล่องอะไรเพราะมันไม่ได้เปิดมั้งที่จะ ผมเคยเล่นมา โอ้ย อืมน่าเด็กไม่เด็กแต่ของดีนะ แต่ปืนออแม็กโอ้รุ่นใหญ่ เหมือนรถนะผมบูท หัวอาทิตย์โอ้ยหัว เดี๋ยว คุกกิรัน ไอ้ อะไรเนี่ย กูเนี่ย เฮ้ย อะไรมาเลยนะ กับแม็กไก่มาด้วย ไม่แม็ก จำ ไหนอะ หน้ากากก็ได้มาครับ หน้ากากก็จะมี โอ้นี้ได้แล้วครับ อะไรอะแล้ว ก็มีพวก ไม่ใช่ อ๋อสลัด พวกตามสลัดของผม ตอนนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับก็เดี๋ยวไว้ พบกันใหม่ใน mission ต่อไปแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัว ลาไป